สวัสดีค่ะ อาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิตเองค่ะ วันนี้อาจารย์อยากจะมาแบ่งปันเรื่องบางเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อ หรือบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับเส้นลายมือนะคะ ถ้าใครมีเส้นวาสนาถูกหวย คุณมักจะถูกหวยใช่ไหมล่ะ อาจารย์ไผ่คนหนึ่งที่ไม่มีเส้นนี้ และก่อนหน้านี้อาจารย์ไผ่ก็ไม่ใช่คนที่ถูกหวย แต่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์ตัดสินใจเขียนสักเส้นลายมือให้ตนเอง โดยเน้นเส้นวาสนาถูกหวยนะคะ ครั้งแรกคือเมื่อปี 64 เดือน วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ปรากฏว่าอาจารย์ไผ่ถูก 2 ตัวเลยปีนั้นออก 92 จำได้จนแม่นทุกวันนี้ แล้วหลังจากนั้นมานะคะ อาจารย์ไผ่ก็ถูกทุกวันเลย โดยเฉพาะหวยฮานอยหวยหุ้นทั้งหลาย เอาเลขมาจากไหนนี่เลยค่ะกำยานนางฟ้าประกาศิตนะคะ ในนี้จะมีเลขบอก ซองหนึ่งแค่ 49 บาทนะคะ มี 5 ชิ้นนะคะ อันนี้สามารถเอาไปจุดขอโชคขอราบขอทุกอย่างที่ต้องการได้เทพเทวาท่านชอบมาก เพราะเป็นกลิ่นที่หอมมาก รับประกันว่าคุณได้กลิ่นหอมนี้แล้วคุณจะประมาณว่าไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน แล้วหอมจริงๆ และก็เทพเทวาท่านชอบนะคะ แล้วก็ให้ความแม่นขลังปัง แต่ว่าพอผ่านมา 1 ปีกว่าแล้วเนี่ยค่ะ ประมาณช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา อาจารย์มีความรู้สึกว่าอาจารย์ไผ่เริ่มถูกหวยน้อยลง ไม่ค่อยถูก ถูกน้อย ถูกนานๆถูกทีก็เลยเอ๊ะเงียบจังวันนี้ตัดสินใจทันที เราเคยถูกหวย เพราะเราสักเส้นวาสนาถูกหวย เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องสักเส้นวาสนาถูกหวยให้ตนเองอีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือเป็นวันนี้ที่อาจารย์สัก อาจจะเลื่อนเทอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือทำนู่นนี่นั่นแหละ อาจารย์สักวันนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้ไปมาดูกันว่าอาจารย์จะถูกหวยบ่อยอีกเหมือนเดิมไหม และใครที่อยากได้เลข ไปติดตามในเพจอาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิตได้เลยนะคะ ถ้าอาจารย์โพสต์ลงไว้ก็คือสามารถซื้อตามได้โดยเฉพาะเน้นฮานอยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสักเส้นลายมือและเขียนยันต์มหามงคลดีเด่นรางวัลสาขากินรีดีเด่นเมื่อปี 2564 นะคะ แล้วเป็นนักพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เบอร์โทรศัพท์และไพ่ยิปซีดีเด่น ในรางวัลคนดีศรีศตวรรษเมื่อปี 2564 ด้วยนะคะ อันนี้มีรางวัลการันตี เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ค่ะ ไม่หลอกลวงแน่นอน แล้วใครนะคะอยากปังอยากรวยมาสักลายมือเฮงมหาเศรษฐีบายอาจารย์ไผ่ที่ลพบุรีได้เลยค่ะ รอคุณอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จอย่างที่คุณคิดแน่นอน